แวะมาป้ายยาป้ายใจกับกล้องวงจรปิดไร้สายของแบรนด์ RECO ตัวกล้องดีไซน์สวยงามมีขนาดกระทัดรัดพกพาง่ายและสะดวก กล้องตัวนี้มีความละเอียดถึง 2 ล้านพิกเซล ภาพชัดจัดเต็มมากค่ะ และยังมีที่เปิดปิดสำหรับชาร์จแบตและใส่ memory card ตัวกล้องมาพร้อมกับแบตเตอรี่ลิเธียม 5,000 มิลลิแอมป์ในกล่องเขาจะมีใบคู่มือมาให้และมีที่ชาร์จแบต สามารถติดตั้งในบ้านหรือติดตั้งตามผนังบ้านก็ได้เลยค่ะ
จะบอกว่า
กล้องตัวนี้ติดตั้งได้ทุกที่เลยค่ะ แถมกันน้ำกันฝนได้อีกด้วย ดีไซน์สวยงามและวัสดุหนาแน่น กล้อง RECO ตัวนี้นะคะ สามารถใช้งานผ่านแอป RECO ใช้ได้ทั้ง Android และ iOS เลยค่ะ จากนั้นเราก็ลงทะเบียนและใช้งานได้เลย กล้องตัวนี้สามารถพูดตอบโต้ได้ 2 ช่องทาง และสามารถเปิดเสียงไซเรนแจ้งเตือนผ่านมือถือทันทีเมื่อมีคนบุกรุก พร้อมบันทึกวิดีโอย้อนหลังได้ RECO ไร้สายตัวนี้สามารถเคลื่อนที่ไปมุมต่างๆ
กล้อง
ได้ ไม่ว่าจะเป็นหน้าบ้านหรือห้องครัว สามารถย้ายได้ตามสะดวกเลยค่ะ ภาพมุมกว้าง 135 องศาคมชัดทุกมุม เห็นภาพได้ไกล ที่สำคัญภาพชัดทั้งกลางวันและกลางคืนเลย มีเซ็นเซอร์อินฟราเรดมองเห็นภาพตอนกลางคืนชัดเจนโหมดบันทึกการเคลื่อนไหวใช้งานได้
มี
1-2 สัปดาห์ของ
กล้อง
RECO ทนแดดทนฝนจะตั้งนอกบ้านในบ้านก็สะดวกมากๆค่ะแถมไม่มีสายไฟมาให้กวนใจ
แถ
ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ตามพิกัดด้านล่างนี้เลยค่ะ